ทิเก็ตน่าจะมีแล้วนะพี่ว่า
กระตักหนึ่ง
ตำนานโกโปรอยู่ได้เดือนหนึ่ง
อืมอยู่ได้เดือนไม่เกินสองเดือนเลยกูบอกเลย
แคทแคทเหลือเท่าไหร่กันแคทเหลือเท่าไหร่กันของกูละสามแสนสามแสนเจ็ดสามแสนเจ็ดเก้าหมื่นเก้าพัน
อันนี้สี่เหลือสี่เก้า
เลยเหรอ
ผมสี่
สี่แสนเก้า
เออ
เหลือสองแสนสาม
กูเล่นปืนทองไอ้เหี้ย
ดีแล้ว
เดี๋ยวเรื่องสูงๆค่อยไป เรื่องสูงๆค่อยไปดิ ค่อยไปเล่นปืนกู
เห็นนะตายไอ้ช็อตนะไอ้ก็ประมาณนี้แหละถ้าเล่นนานๆแล้วเนี่ย กดเลยกดเลยมันกดแล้วมันกดแล้วปะปั๊มยศ
คุณได้สิทธิพิเศษ
เดี๋ยวมันไปฟ้อง จี เอ็ม เป็นปัญหาไอ้ จี เอ็ม มาในห้องอีกมาถาม
ไม่เห็นเป็นไรเลยก็ตัวละครอ่ะก็ตั้งเป็นสีสันอ่ะ เกี่ยวอะไร ไม่เห็นผิดอะไรเลย ยิงโหดบางตัวเอ้าตัวไหนโหดล่ะ ตัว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 นั้นแหละ <laughs> อ่าไอ หัวโยกไอ้นัดนัดพี่จะบอกอะไรเว้ย นัด
ครับพี่
แกเห็นไอไอโอเว่นเล่นป่ะ
Okay, let's go.
เห็นป่ะมันเล่นโปรอ่ะแกรู้ป่ะ
กูรอดตั้งหลายวันเลยอ่ะ
กูเห็นตั้งแต่วันแรกแล้ว
อุ้ย ยาว
กลาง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 หนึ่ง
อยู่ไหน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Double kill.
ห้องห้องห้องกูได้ยินเสียงใครแต่บอกห้องห้องห้อง เยี่ยมไม่รู้ห้องไหน
เรียกไม่ถูกก็ก็เห็น
ห้องนอนไงห้องนอนไงเมื่อกี้เออ
ก็เห็นเพื่อนอยู่ก็เลยไม่พูดแล้ว โดนระเบิดตัวเองไป
เฮ้ย
ใครแตก
กลางกลางบ้านเรากลางบ้านเรากลางบ้านเรา มาตอนไหนวะไอ้เหี้ย ขึ้นบ้านเราไปแล้วอะ
ยิงยิงเออทำไมไม่ยิงก่อนกูตาย
มันถอยข้างหลังไงไก่แล้วยิงมาใช่ไหม
ไก่หลังที่มา
All right, let's move out.
ไอ้เหี้ยขำไปใหญ่เลยสัส
คลิปต้องมีแล้วล่ะยูทูบ ยาวหนึ่งยาวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยไก่เหี้ยไอ้เหี้ยที่มา
เฮ้ยอย่าอย่าอย่ายิงมันนะฟันก่อนตัวอ้วนตัวอ้วน
ยาว
โอ้
ยาวอะ
Double kill.
มีโยกเริ่มเริ่มโยกเริ่มเริ่มมีโยกเริ่มเริ่มคิวแล้วเว้ย เหี้ยขำไอ้สัตว์ขำไปเหี้ย
เขาขอโทษ
Let's go.
เอาขอโทษ
ตีกดตี เขาแก๊งเปล่า
ยาวยาวดัก
กลางกลางกันกลาง
แค่ชิบหายกลาง
ไม่ได้ร้านไม่ได้ร้าน บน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 บ้านตัวสุดท้าย
บ้านเราบ้านมัน
บ้านทางบน
บ้านมันบ้านมันนั่นแหละ
Double kill.
ทำไมกูไม่ฟันวะไอ้สัส ทำไมกูไม่ฟันวะบ้านมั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 นกูก็ระแวงหลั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 ง
บ้านมัน
Okay, let's go.
ที่ติดอ่างเมื่อไหร่เนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
Fire in the hole!
อ่างเกิด
เอ้า
บ้านมันโกโปรติดบ้านมันก่อน
โกโปเร็วโกโปโกโปสี่ดันดันหน้าบวกโกลันโกโปโกโปสี่สี่สี่สองสามสี่สี่ตัวนึง
ตัวอีกตัว
ปาระเบิดไล่ได้เปล่าโกโปเจ็ด
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ปาว่าวอีกไอ้เหี้ย
เหลือกูคนเดียวเนี่ยไอ้เหี้ย
เออได้อยู่เลือดเท่ากันเอ้ยไม่ใช่เลือดมันน้อยกว่ามึงอยู่แล้วมันตั้งรายการยิงเยอะนั่นแหละแถวนี้แหละ นั่งไปนั่งไปนั่ง
ใช่แล้ว
เอ้านี่ไง
เอ้าไอ้เหี้ย
ตะขบทรพี
เลยสัตว์
เจอตะขบทรพีใครแตก
Okay, let's go.
ได้สิทธิพิเศษ คนได้สิทธิพิเศษ ไอ้เหี้ยอยากปั่นเลยสัตว์
เฮ้ยไอ้ตรงกลางโดนระเบิดนะ เออเออบนบนดัน ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
ท้ายไปยาววะ
ไม่มี
แล้วพี่มีแบ่ง
นี่ไงอยู่เกิดอยู่เกิดอยู่เกิดแทงมัน
Blue team win.